สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเฟิร์นนะคะ ซึ่งตอนนี้เฟิร์นยังอยู่ที่ฟอร์ดดอนเมืองค่ะ บรรยากาศอันร้อนแรงนะคะ ต้อนรับกับรถรุ่นใหม่โมเดล 2021 นั่นเองค่ะ กับรุ่นนี้ค่ะ Wildtrak Bi-Turbo ขับ 4 นะคะ ในราคา 1,265,000 บาท แต่รุ่นนี้พิเศษค่ะ เป็นรุ่นที่มี โลเลอร์ลิส นะคะ ราคาจะอัพเพิ่มขึ้นมา 30,000 เป็นราคา 1,295,000 บาทนั่นเองค่ะ ขอพาชมเลยแล้วกันนะคะสำหรับรุ่นรถโมเดลใหม่ที่ทุกๆคนเนี่ยจะต้องอยากชมมากแน่ๆเลยค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ คันนี้เป็นสีดำนะคะ อย่างที่บอกคือรุ่น Wildtrak นั่นเอง กระจังหน้าจะมาแบบนี้นะคะ เอกลักษณ์ของ Wildtrak เขาก็จะมีกระจังใหญ่นะคะที่ยาวมาจนถึงกันชนตรงนี้เลยนะคะ แล้วสำหรับรุ่นใหม่เนี่ยเขาจะมีริมตรงนี้ค่ะ สีส้ม ซึ่งวันเปิดตัวในวันที่ 5 เนี่ยนะคะเฟิร์นว่าทุกคนต้องสงสัยอะว่าน้องเฟิร์นคะรถสีส้มเนี่ยตรงนี้ริมส้มแล้วถ้ารถสีอื่นเนี่ยตรงนี้จะสีอะไรคำตอบก็คือสีส้มนั่นเองค่ะ ก็จะได้เป็นเอกลักษณ์ของ Wildtrak แล้วก็คันนี้เป็นคันสีดำตัดกับสีส้มดูสิสวยมากเลยค่ะ คันนี้เฟิร์นไม่ได้แต่งอะไรเยอะนะคะ ก็กันชนไม่ได้เปลี่ยนอะไรใด ๆ เลย วันนี้อยากจะให้ชมความเดิมๆที่แบบว่าสวยเรียบหรูดูดีค่ะ ติดแค่ตัวครอบไฟหน้านะคะ ตัวนี้ให้กับลูกค้าค่ะ ด้านข้างเองเนี่ยใส่เป็นซุ้มล้อ 6 นิ้วนะคะ มีหมุดนั่นเองค่ะ ล้อแม็กค่ะ อันนี้ทำการเปลี่ยนซึ่งขอบอกก่อนเดิมๆเนี่ยจะมาเป็นขอบ 18 รมดำมาแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับรุ่น Wildtrak แต่ว่าอันนี้เนี่ยเฟิร์นเปลี่ยนเป็นขอบ 20 ค่ะ ยาง Monster นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นลายอีกลายหนึ่งที่ฮอตฮิตมากเลยค่ะ สำหรับตัวแก้มเองนะคะ กับตัวหูเนาะตัวแก้มกับตัวหูเนี่ยเขาจะมาเป็นสีดำเงานะคะ แบบนี้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ รวมถึงตัวมือจับตรงนี้ด้วย อันนี้เฟิร์นติดแค่ตัวเบ้าไปให้นะคะ ราวหลังคากันบ้างในส่วนของราวหลังคาเนี่ยปกติเนี่ยจะเป็นสีบลอนด์ใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เนี่ยมาเป็นสีดำจากโรงงานแล้วนะคะ sport bar ค่ะ เอกลักษณ์ของ Wildtrak นะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆสำหรับรุ่น 2021 เนี่ย sport bar จะเป็นทรงเดิมนะคะทุกคน เพียงแต่ว่าจะทำเป็นสีดำเงาแต่ก่อนเนี่ยตัวริมตรงนี้นะคะ จะเป็นสีเงินตัดกับสีกาไฟถูกไหมแต่อันนี้เป็นสีดำเงาทั้งหมดค่ะ แล้วจะมีเอกลักษณ์ริมสีส้มตัวนี้นะคะ นี่มาจากโรงงานแบบนี้เลยค่ะ และที่สำคัญนี่เลย 4x4 นะคะ นี่ ด้านท้ายกันบ้างนะคะ ด้านท้ายเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเยอะเช่นเดิมเนาะก็จะใส่เป็นตัวไฟตัว C นะคะ เพราะว่าลูกค้าอยากได้เป็นตัวไฟตัว C เท่ๆนั่นเองค่ะ กันชนท้ายมาแบบนี้จากโรงงานนะคะ ก็จะมาเป็นตัวสีดำเงานั่นเอง ต้องบอกเลยว่าสำหรับโมเดล 2021 เนี่ยไม่มีในส่วนของตัวสีกาไฟอีกแล้ว แต่จะเป็นสีดำเงามาจากโรงงานค่ะ ก็จะเพิ่มความสปอร์ตมากขึ้นนั่นเองค่ะ ในส่วนของสติกเกอร์เนาะอันนี้แต่ก่อนมันก็จะเป็นสีแบบเทาๆนะคะ แต่อันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นสีดำค่ะ และโลโก้นะจะให้ชมคือจริงๆปกติจะเป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะเอกลักษณ์ของ Ford แต่ว่าคราวนี้เนี่ยมาเป็นสีดำค่ะซึ่งพอมาเป็นสีดำกับรถสีดำเนี่ยดูเท่แบบเท่มากๆเลยค่ะแน่นอนแหละ Wildtrak ก็จะมีเป็นตัวกล้องมองหลังให้เหมือนเดิมตรงนี้นะคะ แล้วเฟิร์นก็ชอบตัวสติกเกอร์มากเลยอะสติกเกอร์คือแบบว่ามาเป็นสีส้มแบบนี้นะคะ อ่ะไฮไลท์อีกแบบหนึ่งนะคะลูกค้าสามารถเลือกได้เนอะว่าต้องการรุ่นที่มี โลเลอร์ลิส หรือเปล่านะคะซึ่ง โลเลอร์ลิส อันเนี้ยมาจากโรงงานนะคะจะไม่เหมือนกับ โลเลอร์ลิส ที่เฟิร์นติดให้เนาะแต่ก่อนเนี่ยติดให้ลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นแบบว่ามีตัวล็อกไขอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็แบบดึงเอาแต่ว่าอันนี้เนี่ยมาเป็นแบบไฟฟ้าซึ่งนี่ค่ะตัวกุญแจนะคะสามารถ control ได้จากตัวกุญแจด้วยนะคะเพียงแค่ทุกคนเนี่ยกด2ครั้งค่ะ นี่ หรือเรียกง่ายๆก็คือไฟฟ้านั่นเองค่ะ ซึ่ง body เนี่ยความกว้างก็ยังกว้างอยู่เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าก็จะมีตัวกินเข้าไปนิดนึงแหละในส่วนของตัว roller นะคะก็ประมาณ1คืบนะคะแต่ก็ไม่ได้กินพื้นที่อะไรขนาดนั้นค่ะถือว่าใช้งานอย่างง่ายดายและที่สำคัญนะคะต้องบอกเลยว่าตัวนี้เขามีระบบที่แบบว่าถ้าสมมติว่ามีคนยืนอยู่แล้วเราแบบว่าเผลอไปกดโดนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะหยุดให้เราอัตโนมัติด้วยค่ะ นี่ ถ้าเราต้องการปิดเราก็กดเหมือนเดิม2ครั้งนั่นเองค่ะหรือว่าต้องการหยุดเนี่ยเราก็กดอีก2ครั้ง เขาก็จะหยุดให้แบบนี้เห็นไหมใช้งานแบบง่ายแบบง่ายมากๆเลยนะคะและที่สำคัญเนี่ยก็จะมีปุ่มข้างในรถนะคะที่สามารถสั่งให้มันเปิดปิดได้และปุ่มตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็สามารถสั่งให้เขาเปิดปิดได้เช่นเดียวกันนะคะ Wildtrak เนี่ยจัดว่าเต็มๆทั้งคันแล้วแหละเนาะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถล็อกได้นะคะแล้วอันนี้ก็คือล็อกได้เช่นเดียวกันนั่นหมายความว่าลูกค้าสามารถเก็บของข้างในได้เลยโดยที่ไม่ต้องกลัวมันโดนขโมยหรืออะไรอย่างนี้นะคะใช้งานง่ายมากๆและราคาที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเพียงแค่ 30,000 บาทเท่านั้นเองค่ะขอให้ชมภายในนิดนึงได้ไหมคะเพราะว่า Wildtrak เขาเปลี่ยนรูปเบาะด้วยค่ะ ตอนนี้กำลังอธิบายการใช้งานรถกับลูกค้าอยู่นะคะ นี่ ซึ่งภายในก็จะมีความหรูหราเหมือนเดิมเนี่ยแหละแต่ว่าจะให้ชมเบาะค่ะเบาะคราวนี้เนี่ยเขาก็จะมาเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บสีส้มเช่นเดิมเพียงแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะมีริมสีส้มแบบนี้ค่ะ นี่ มีมาให้แล้วเป็นไงล่ะเท่มากๆเลย เป็นไงล่ะคะหวังว่าคลิปนี้เนี่ยลูกค้าจะจุใจสำหรับรุ่น Wildtrak เลยว่ามันเปลี่ยนอะไรจากของเดิมไปบ้างอย่างไรนะคะเพราะว่าคันนี้เนี่ยเฟิร์นไม่ได้แต่งอะไรเยอะเลยค่ะทุกคนถ้าใครสนใจไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะต้องบอกก่อนเลยว่าตอนนี้มีรุ่นใหม่มาแบบว่า แทบจะทุกรุ่นเลยนะคะก็ยังไงก็สามารถโทรหาเฟิร์นหรือโทรหาพี่ต้อมได้นะคะหรือว่าถ้าต้องการมาหาเฟิร์นเนี่ยแนะนำให้โทรหาล่วงหน้าละกันนะคะเราจะได้เจอกันเพราะว่าบางทีเนี่ยเฟิร์นอาจจะมีส่งรถบ้างหรืออะไรบ้างอย่างนี้นะคะยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะคะรับรองว่าจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ทุกๆคนแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปแล้วนะคะบ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนค่ะ